ได้เราเข้าไปในพื้นที่ปิดทึบจับไปสายตั้งลักษณะแบบนี้ ควันโอโซนอากาศเดินทางวิ่ง เอาวิ่งวิ่งวิ่งไปพอเราเข้าไปตามควันปุ๊บอ้าวมันเลี้ยว
มันแน่น
ก็แสดงว่ามันกำลังเข้าไป สร้างอาหารให้กับตัวต้นเพลิง เห็นป่ะอ่ะโหลดอากาศครับโหลดอากาศ คุณฝึกช่วยโหลดหน่อยครับใครโหลดได้โหลดแล้วลอง
เสียบเลย
ลอง นะครับ
ไปได้
โหลดเสร็จแล้วก็ อ้าวไฟจะเริ่ม
ช้างช้าง
นะ
ข้างหลัง
ต้องใส่เหมือนกัน
มือหลวม ยังไม่คึกเลย ตรงไหนไม่แน่น
ไปได้
ตรงไหน ไม่แน่นรั่วตรงไหน
เดี๋ยวแป๊บนึง
ออกไปใส่ข้างนอกเลยออกไปใส่ข้างนอก
เออนั่งแบบนี้โอเค ได้ไหม
เป็นไง อ้าวรั่วรั่ว
หายใจโอเคแล้ว ได้เปล่า โอเค ปิดประตูท้ายครับปิดประตูท้าย แหวกข้างให้ผมหน่อย
สักครู่นะครับสักครู่นึง ถ้าเราเห็น
ไม่เห็นเลย
ข้างหน้านี้ คุณจะเห็นเลยว่าอากาศมันเริ่มสวนกำลัง
ก้มต่ำๆเห็นนะ
ถ้าคนอยู่ใกล้ๆจะเห็น เห็นไหมมองมองเห็นไหม นะอาจจะมองไม่เห็นอาจจะมองไม่ชัดนะแต่ว่าที่ผมเห็นใกล้ๆชัดเลย อากาศกำลังวิ่งเข้าไปนะครับ เพื่อจะไปต่ออายุของไฟให้มันไหม้เลยให้ไหม้ขึ้นนะครับหรือลุกติดขึ้น นะตอนนี้เนี่ยนะครับอากาศเริ่มน้อยลง นะอากาศเริ่มน้อยลง เปิดประตูด้านข้างบานหนึ่งก่อนครับ
เปิดประตูข้างหลังบ้านเดิน
เปิดบานหนึ่ง
เปิดประตูหลังบ้านเดิน
ตูหลังบานหนึ่ง
โอเค
การยกตัวของกลุ่มควัน
ปิดปิดบานนี้ปิดบานนี้ก่อนปิดบานนี้
ก่อน นะ
บานเดียวบานเดียว
ดูการยกตัวของกลุ่มควันแล้วก็ดูพฤติกรรมว่าเมื่อเราเปิดประตูแล้ว อากาศไหลเข้ามาการยกตัวของกลุ่มควันของเครื่องจะเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหน
เห็นไหมเห็นมันวิ่งเข้าไปไหม
เนี่ยก่อนขอเปิดก่อนขอเปิดก่อน ขอเปิดก่อน เห็นว่าของเครื่องก็จะเริ่มมากขึ้น นะ เปิดเปิดเปิดแล้วเปิดสองด้านเลย
เปิดฝั่งบ้านเลย เห็นไหมวิ่งไปนะมันดูดเข้าไปนะดูควันเนี่ยดูควันดิ มาไฟเริ่มลุกแล้วนะ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือไฟจะไหม้รุนแรงมากขึ้น
น่าเดี๋ยวไฟมันจะไล่ลามมา
อ่าดูสถานการณ์
มายังเห็นยังเห็นยังเห็นยังดูมันดูมัน ดูมันหัวเห็นยัง
เกิดขึ้นนะ ถ้าเราเราก็คือต้องขัดขวางมัน เราจะขีดทับมันไว้ ขีดทับมันไว้ ขีดทับนะครับทับมันไว้เลื่อนไว้ เลื่อนไว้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 มาขึ้นไว้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือจะร้อนขึ้นจะไม่ไปเป็นประตูครับเป็นประตู
เปิดประตูเปิดประตู
แล้วดูเลยเป็นประตูมาเลยปิดประตูมาเลยมาเลย แล้วเราอับอากาศปุ๊บเราก็ไม่ได้ถอย สิ่งที่เราถอยแล้วเป็นประตูอับอากาศสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไฟมันก็ค่อยหดขึ้นมา เป็นคนที่ตัวต่ำเปิดประตูครับ เห็นไหมเปิดหาไหม เปิดหาไหม เนื่องจากว่า มันจะความชื้นมี อุณหภูมิไม่ถึงนะนะอากาศ อากาศไม่เพียงพอนะ เดี๋ยว เราก็สามารถที่จะควบคุมมันได้ ให้เรารู้หลักการมันก่อน นะ ความก็เริ่มตกต่ำแต่ผมจะปล่อยให้ตกลงพื้นเลย สิ่งที่เกิดขึ้นคือข้างหลังเริ่มร้อนยัง ข้างหลังเริ่มร้อนยัง
กำลังร้อนนะ
เริ่มร้อนมากขึ้นนะ ครับ เริ่มมากขึ้นนะ คุณเปิดได้คุณเปิดได้ข้างหลังนะ
เบียดเบียดหน่อยเบียดเบียดหน่อยเหลือเหลือทางออกหน่อยหลบซ้ายหลบขวานิดนึง
มันจะต่ำจากประตูรอบนี้ต้องกี่ ให้ให้มันไหลด้วยกันนะ ให้มันไหลด้วยกันถ้าไม่ไหวนั่งลงล่างถ้าร้อนนั่งลงข้างล่าง ถ้าถ้าถ้าไม่ไหวก็นั่งข้างบน ถ้าไม่ไหวนั่งลงข้างล่าง
ไหวป่ะไหวก็นั่งข้างบนเอา ถ้าเกิดไม่ไหวค่อยค่อยลงมาข้างล่าง
สิ่งที่เห็นต่อไปคือ มันจะต่ำขึ้นเลยนะ ถึงแล้วสักพักหนึ่งนะมันก็จะดับลงไปเลย หมายถึงว่าไฟมันดับไปแต่ตัวไฟมันไม่ดับเพราะอุณหภูมิมันสะสมอยู่ เห็นไหม ข้างหลังเป็นไงไหมร้อนขึ้นไหม
ครับ
รู้สึกอุ่นขึ้นใช่ไหมมากกว่าเดิม
เจ็บเจ็บ
นะ นะไอ้หัวที่สามารถช็อตได้นะคือช็อตได้ว่าด้านบน ร้อนขนาดไหน ถ้ามันตกลงมาแล้วก็แสดงว่า มันร้อนมากถ้าผมฉีดโดนร้อนมากไหม ร้อนขึ้นไหม ร้อนขึ้นไหม ผมฉีดอีกทีนะไม่เป็นไร ร้อนไหม
ร้อนครับ
โอเค ร้อนไหม เอาเปิดประตูครับเปิดประตู
เปิดประตูหลัง
มาดูแฟลชมันจะไหลแล้วนะดูด้านบน แฟลชไหลไปแล้วแฟลชไหลไปแล้วนะ นี่เขาเรียกว่า flash over การเดินทางยังติดกับดักอยู่ ถ้าเขาไปมาตรงนี้คือต่อเนื่องไม่ดับแสดงว่าเป็น flame over นะเดี๋ยวรอ
บนหัวเห็นไหมดูบนหัวดูบนหัว
ไม้ฟาดลงมาแล้ว
ฉีดอย่างนั้นมันก็หล่นดิ
นะนี่คือ flash over เนี่ยนี่คือ flash over ที่มาเกิดขึ้นมาเนี่ยนะนี่คือ flash over ตอนนี้เราต้องเราต้อง
มาเริ่มไหลแล้วเริ่มไหลมาแล้วเห็นไหม
เราต้องสงบมันให้ได้
เห็นไหม
นะเราต้องสงบมันให้ได้ก็คือเราจะสู้มันตอนนี้แต่เราสู้ไม่ได้คือเราต้อง เดี๋ยวนะ ระวังนะระวังนะมันทำน้ำ
อย่าทับสายอย่าทับสาย ดูนะดูขวานฉีดนะ อ่ะดูวิธีฉีดใช้โป๊นะ อ่ะตบมือครูหน่อยแล้ว นั่งบนนั่งบนนั่งบน พี่เบิร์ดเข้ามาเลยเบิร์ดเข้ามาเลย นั่งบนนั่งบน หลบกันได้หลบกันได้ ฉันเบิร์ดฉีดฉันเบิร์ด
อ๋อจะเบิร์ด
ฉันเบิร์ดเออ
ได้ดูแล้วอ่ะโอเคโอเค
ไม่มีใครชิมกลางนะ
นี่นี่นี่ผมเอาพี่เบิร์ดเข้ามาแล้ว ไปไปคุมท้ายคนนึงนะไปคุมท้ายคนหนึ่ง ไปต่อท้ายได้จากฉีดต่อไปต่อท้ายนะ
มาหมดเลย เอาไหม เอาลงลงลงหนึ่ง หนึ่ง
โอเคดีดี
ต่อท้าย
ไปต่อท้ายครับได้จากฉีดต่อไปต่อท้าย
เอาไหม เอาลงลงหนึ่ง
สวย
มาเข้าไปนะ
อย่าฉีดต่อไปต่อท้าย ขันตามสายไป
ได้ เอาไหม เอาเลย เฮ้ยค่อยๆโอเคนะ เอาลงลงหนึ่ง เออเอามา ยาว ค่อยๆเอามาเอาลงหนึ่ง เออ เอาไปนะ เอาไปมาเร็ว ต่อท้ายแล้วต่อท้ายต่อท้าย ไม่ออกกลางนะไม่ออกกลางนะ
ทีหลังเอาตรงกลางเอาตรงกลางอย่าไปออกเล่น
เอาลงลงหนึ่ง เออ
ไปเปิดหัวชี้ทำไมอ่ะ
เอาไปนะ
แล้วเพื่อนเดินออกหน่อย เยี่ยม ออกกลางออกกลาง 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 โทษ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  ใครใครไปช่วยเปิดปล่องคนหนึ่งเนี่ย ใครไปช่วยเปิดปล่องคนหนึ่งเปิดปล่อง
ไปเปิดกล่อง
มาใครจะเปิดมาเดี๋ยวมามา มาดูมาดู ดูนะดูว่าจะเปิดจังหวะไหนนั่งลง จังหวะสามเขาเปิดให้ไอ้น้ำมันออกไป อ่ะ อย่ามั่วอย่ามั่ว ไปเปิดหัวฉีดทำไมนั่งลง แวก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 ริมไว้แวกริมไว้เดี๋ยวทางกลางเดินกลางไว้
นั่งตรงกลางไว้นั่ง
ให้ริมไว้
นั่งอยู่กับพื้นเลยกลางไว้
เห็นไหมอ่าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม รับรองรู้เรื่อง เยี่ยม สวย
รอก่อนรอก่อน ขาลงมา ต่อลงไปต่อลงไปต่อลงไป ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
หายไปจังหวะเดิน ทัดมาทีนะไง โอเคดีขึ้น เอากลางเลย
ขาขาลงมาขาลงมา
อย่าไปทับสายเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนเขาจะยืนอย่าไปข้ามสายอย่างนี้เดี๋ยวเพื่อนอ่ะ โอเค
ขาลงมาขาลงมาขาลงมา
ร้อนไหม ร้อนไหม
หน้ามันนี่เลย
วันนี้ให้ฉีดได้สิบเที่ยว
รอก่อนรอก่อน
ค่อยๆลุกนะระวังล้มยืนให้ดีก่อน เย้โอเคนั่งลงอีกรอบนึงขออีกรอบหนึ่งไม่สวย ลุก ลุก
ร้อนทำไหม ร้อนไหม เอาได้โอเค
เช็ด โอเคเยี่ยม เอากลางเลยเอากลางเลย เอากลางเลย
จับหลังหันคานออกมา
ขยับมาครับขยับมา
ต่อไหม ต่อไหม
ยืนฉีดนะฉีดชัดเปิดนะ พร้อมลุก เช็ด โอเคขออีกรอบหนึ่ง พร้อมลุก โอเคเยี่ยมไปไปต่อไหน มาใครมา
ต่ำไว้ก้มต่ำไว้ ไปไป
จับมือชี้ด้วยดิ จับมือชี้ยังไงจับด้ามมัน จับด้ามจับด้ามโอเคเร็วๆยิงช้ายิงเร็วพร้อมลุกชิด ลุกขึ้นเลย พร้อมลุกเอาชิด โอเค อีกรอบไหม เอาไปอ่ะพร้อมลุกชิด โอเคต่อท้าย ร้อนไหมนะ ร้อนดิฮะมาเร็วเร็ว
คานออกมาคานออกมา คานออกมา
นี่ฝั่งนี้ จับมือชิด จับต้น ยืนขึ้นยืนฉีดนะยืนฉีดพร้อมลุกยืน ทำแบบ โอเคขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งพร้อมลุก โอเคเยี่ยม อ่ะเข้ามาเลยครับ พี่เบิร์ดพี่เบิร์ด พี่เบิร์ด มาเลยครับมาเลย อะไรไม่ไหวเหรอไม่ไหวเอากันไม่ไหวเอากัน อ่ะพร้อมลุกชิด เยี่ยม อ่ะไปเร็วเร็ว พร้อมลุกชิด เยี่ยม